เวลาจะหลับจะนอนก็อย่าลืมพุทโธธัมโมสังโฆเราเกิดมานี้เกิดมาด้วยอำนาจแห่งบุญแห่งกรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนไว้แล้วทุกอย่าง เวลาจะหลับจะนอนให้กราบพระพุทธเจ้า กราบพระธรรมกราบพระสงฆ์ พุทโธธัมโมสังโฆเข้าที่ใจของเรา ขอบิณฑบาตให้พี่น้องทั้งหลายนั่งภาวนาเคยนั่งภาวนาไหมนั่งท่าไหนก็ได้เวลาเรายังไม่เข้าใจ นั่งพับเพียบก็ได้นั่งเก้าอี้ก็ได้ หรือ <coughs> จะนั่งขัดสมาธิขัดสมาธิก็ได้ ให้มีพุทโธพุทโธแล้วสติติดแนบกับพุทโธห้ามความคิดที่มันเคยคิดมาตั้งแต่วันตื่นนอนจนกระทั่งมาพุทโธธัมโมสังโฆเดี๋ยวนี้นั้นมันคิดมามากต่อมากแล้วไม่เกิดผลประโยชน์อะไร